รอติดตามปู่เด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้รอติดตามค่ะ ว่าปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดเด้อค่ะ
รอประทับที่นะครับเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สักพารวยนะครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องสักพารวยนะครับเนาะ สองบ่ กำลังลงนะครับเด้อ
สองจานแล้วหนังหน่อย
ฟังไปพร้อมๆกันครับ ว่าปู่เพิ่นสิว่าไงนะครับ รายวันนะครับเด้อ เอฟซีครับ รายวันครับ
เอาจังนั้นไหวอยู่เด้อ เอาจังนั้น เอามางอกแงกงอกแงกงอกแงกมา อยากมาเบิ่งนำว่าซั่น พญานาคว่า ป้าเขาบุญหลายขายยาวเด้อว่าซั่นว่า ถ้าอ่อนขายบุญหลายว่าซั่น พญานาค
สาธุ สาธุปู่
เอาจารย์มา หาขันให้ว่า ขันให้ว่า มองไหนมัน เออ ขันให้ว่า พญานาคก็ยังมาฟังนำ
โอ้
ปาดที่เขาถ้าอ่อนขายบุญหลายได้ แต่มีบุญความฉากเพิ่นดีใจหลายดิ ได้สร้างพญานาคองค์ใหญ่ขึ้นมาว่าซั่น เออ เพิ่นได้ขึ้นมาโปรดภายลูกหลานเขาเด้อลูกเด้อ ดีใจ ดีใจ ดีใจว่าซั่นว่า ดีใจหลาย ดีใจคักแน่ ถามว่าพ่อเอ้ย คนก็อยากได้โชคได้ลาภเนาะ นางเทอรอเทเวว่าซั่นว่า พญานาคก็อยากมาบอกบุญคือกัน แต่ว่าคันอีพ่อบ่เว้า บ่มีไผฮู้จักเด้ พญานาคก็เว้าบ่ได้ว่าซั่น มื้อนี้เป็นอาหารกลางวัน
โอ้
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่อีนางนาคน้อย วันที่ 18 เหมิดมื้อเหมิดเว็น วันที่ 18 เหมิดมื้อเหมิดเว็นเด้อ มื้อนี้เด้อ
8 เหมิดมื้อครับ
เออ พญานาค พญานาค พญานาคเปียก กาจากมาเว้านำมึงเนาะ ก็อยากให้โชคลาภเพิ่นคือกันนั่นล่ะว่าท่านว่า มีโตดีค่ะมาบอกแล้วเด้อ
โอ้สาธุสาธุ
ว่าท่านพญานาคว่าดิ มาว่าหันกับวายนา วายหลังวายหลังวายหลัง
วายหน้าวายหลัง
เมื่อในวันที่คิด พญานาคเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง อยากมาให้โชคคือกันนั่นล่ะ มื้อนี้มื้อฉันวันนี้วันที่คิดแต่ว่าท่านว่า พญานาคมานำกันจักองค์ มานํกันสามองค์เด้อ
โอ้ พญานาค
มื้อนี้พญานาคมาสามองค์
พญานาคมาสามองค์นะครับเด้อ
มาสามองค์ ถามว่ามีจักเศียร มีสามเศียร
สามเศียรอีก
พญานาคสามองค์ องค์ละสามเศียร
องค์ละสามเศียร
เออ สามเศียรนี่ บ่แม่นเจ็ดเศียรเด้อ สามเศียรเด้อ
สามเศียร
พญานาคสามเศียรมาสามองค์
สามองค์
ลงมาเล่นน้ำอยู่นี่ล่ะ ตามตามอยู่เห็นบ่ ตามตาม พอร่วมกันบ่ พญานาคสามเศียร สามองค์ร่วมกันได้บ่ บ่ได้ บ่ร่วมกัน ว่าต้องร่วมกันเด้อ พญานาคสามเศียรสามองค์น่ะ แปลกเนาะ
ครับ
เอ้า แปลกอี อยากมาเล่นน้ำ อยากมาเล่นน้ำตกว่าซั่นน่ะ
โอ้ เล่นน้ำตกอยู่หน้านี่
เออ อยากมาเล่นน้ำตกอยู่หน้าหอปูน หอปูนที่ว่าขาวนี่แหละว่าซั่น พญานาคสามเศียรสามองค์กำลังลงเล่นน้ำอยู่หอปูนที่ปะขาว เลขที่เท่าไหร่ นั่นแหละ
998
นั่นแหละ เล่นอยู่หั่น พากันไปส่องเบิ่งแล้วเด้อ
โอ้
ไปส่องเบิ่งว่าสิเห็นบ่ ไปส่องเบิ่งเด้อ นั่นแหละ อยากมาเล่นน้ำ มาทางบายหน้าบายหลังเนี่ย ฮะ
อันนี้อันใด
อันนี้เสริม
เอาเข้ามา เอา
อันนี้ทำบุญ
อันนี้สวดเสริมดวงให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภ
เอฟซีช่องดาวพารวย
อันนี้ของดาวพารวย ฝนพารวยเนาะ เอา เอาเป็นสะพานบุญให้แล้วเด้อ ว่ามีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานหลายว่าซั่น ให้ปู่เพิ่นสวดเสริมดวงให้แล้วเด้อ เอา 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 พอสิพิจารณาเด้อลูกเด้อ อันนั้นอีกบัด
อันนี้ทำบุญค่ะ
อันนี้ทำบุญครับ
สายบุญทางช่องดาพารวยและฝนพารวยค่ะ
เรื่องทำบุญนะ เอาช่องดาพารวยน้ำฝนเนื้อน้ำตกพารวย เป็นบุญกุศลนะลูกเด้อได้บุญบารมีผู้ที่ขาวขาวพ่อเขาตาประทานพรให้ลูกให้ร้านได้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาได้มีบุญมาร่วมทางทำพุทธศาสนานับกันนะลูกเด้ออันนี้คืออีพอตารับแล้ว ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ
เพียงเท่าไหร่เพียงอีกแล้ววัน
พ่อเลย
ปูเพิ่นเป่าให้แล้ว
เพียงวันพอเพียง
พ่อเลย
เด้อครับเด้อ FC ครับ
เพียงมาเห็นบ่ เพิ่นว่าคำว่าเพียงพอดีกัน รู้จักว่าเพียง
ครับ
ปู่เป่ายังไม่ค่อย
เป่าว่าเพียง
อ๋อก็ดีกันเนาะปูเนาะ
เพียงเขาก็ว่าพอดีกันอยู่ขั้นอื่นจังว่าพอดีเลย
ครับ
อันนี้มันเพียงคนละเป่าเพียง
โอ้
คักไร
พอดีกัน
แล้วเป่าแห้งไรพอน้ำลายที่ถึกหนา
ครับ
ฮะเป่ามันก็ต้องเพียง แม่นว่า
ครับเพียงกันนะครับ
ยินเสียงไหมนะ
นั่นน่ะ ดีอยู่ได้พอว่า อีหยังอีกว่านี่มัดไป เอาเมื่อแต่เขาหน้ามาข้าวว่าฉันทำไม ว่าแตงได้ขันหางวหรือว่าแตงขันหาเราถึงบอกให้
จ้าปู่
พอแตงขันหยังล่ะพอ แตงขันแปดล่ะพอว่าทำ เดี๋ยวพิจารณาก่อน
33กับ96เขียนมาเขียน
มาหวานผดหวานเถิด หวานคักหวานในปาทิเท่าปาทิเท่าปาทิเท่าที่ว่าได้เอาเขาจับอีก
เขียนไปด้วย
แทบอีหลีอีหลอได้ว่ามันทำอะไร น้ำมะพร้าวแท้ สงสัยถึงมีคนโชคหวานนี่ แค่หวานหวานคักหวาน หวานบ่มีชมจ้ะ หวานบ่มีจางจ้ะ หวานอีหลีอีหลอ หวานคักหวานแน่กันแล้ว มื้อนี้ได้อาหารการกินแล้วแต่พอวันที่18ให้โชคให้ลาภลูกหลานว่ากันก็เอาไปทำแม่ พญานาค สามเสียนสามองค์ก็เอาไปทำก็ยังเป่าว่าใช้เพียง
รายวันติรายวันติปู
รู้จัก เพียง แล้วแต่ที่คิดเอา
จ้าปู่
เอาที่มันสบายใจ
อาหารกลางวัน
อยากเฮ็ดยังไงก็เฮ็ดฉันตัวพ่อบอกเลย คือไปนอนตีลังกาเบิ่งก็แล้วแต่ ที่ผ้าร่องเล่นน้ำก็แล้วแต่ คักแน่เนาะ เดี๋ยวนี้พญานาคเลยนั่งตาม ถามองค์ ถามเขียน แค่นั้น เพราะอะไรหนักแบบถามว่าที่กลับว่ากลับแล้วจะที่กลับให้หนังว่าฉันพญานาคว่า
สองสาม
เล่นน้ำดีก็เราที่กลับให้หนัง
เอามาแบบแปลงรถเออ
ทั้งสามองค์เลยที่ว่ากลับ
บ้านเลขที่
ว่ากลับพ่อกับว่าอะไรว่า
บ่ก็เป็น
เมื่อไรอยากกลับเขาจังบอกพ่อว่า เรียนทุกหันหนักว่าได้เสียค่าบัตรหรอก ว่าเล่นที่คือนะ ว่าเล่นที่อยู่หอโปงที่ขาวเลขที่เท่าไหร่ มาจังฉันที่
เลขที่เท่าไหร่
เบิ่งได้เลขที่ก็เอาดอกว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าได้เสียดอกค่าบัตรนั่น ค่าบัตรต้องเล่นน้ำค่าพญานาคเล่นน้ำพ่อว่าเก็บบัตร ให้เล่นฟรีไปเลย เพราะว่าหอโปงที่ขาวบริการฟรี ว่าเก็บบัตรแล้วถูกต้อง เอาใครไม่เถิกไม่หลับไม่เถิกไม่หวานไม่ใครอยากถามอีกว่าสงสัยอย่างวะว่าหาเฮง
ครับผม
มีอะไรอยากถามพ่อ
ครับ
คิดไปได้ใจไปว่า
ข้าใจอยู่ปู
เอ้าว่าจังไหน
เสียจวนแม่ปูอายุเพิ่นเพิ่นโกงอีหลีติเด่น
เทียบตัวจะโกงอายุพ่อไม่ได้หรอ อยากอายุหน่อยคือเด็กหน่อยกันนะมัดหัวจุกคือเก่ากุมบ้านหน่อย
อืม
เทียบคือกุมบ้านหน่อยกินน้ำแดงว่าได้ดอก เข่าพ่อแห้งเลย
อืม
เข่าพ่อแห้งเร็วก็ต้องเอาตามอายุจากของแต่ตัวแม่วะ
อื
ที่ว่าโยนต้องจังหรอว่าหน่ออายุว่าท่านว่า
ม
อยากอายุหน่อยไหมพ่อ ว่าท่านว่า บ่ได้ว่าได้เอาตามอายุจากของแล้วมาหาตัวของเราพ่อว่า
เสีย
บอกเขาตรงๆว่าอายุเท่าไหร่กันวะเสียตัว
พอ อันอายุอันเสียจวนเพิ่นอยากอายุหน่อยอายุเท่าใดพอ
อยากอายุหน่อยน้องว่าท่านจะแพ้อาจจะขออายุรักหาแล้ว
อืม
อายุ54 ปีพอว่ะ
โอ้หา
อย่าจะมาว่าแมนว่าแมนจ้างกับว่าแมนเราบ่ได้เท่าป่านนั้นอายุที่13นึงว่าท่านว่า
โอ
โอ้ 43นะครับ
้
ตัวคนนั้นแหละอายุที่13โอ้ยบอกหน้าเท่าพระแห้งแล้วหลับงอกก็เต็มหัว
เออ
อยากเป็นเล็กน้อยชื่อๆน่ะมัดหัวจุกไป ว่าได้ว่าได้ว่าได้ต้องเอาตามอายุเพราะว่า จะมาขี่ตัวเด้อเพราะว่า อยากจะมาที่13ที่13ที่13ว่าแม่เด้อพอไปเบิ่งแล้วหาทิพที่เด้อเพราะว่า
โอ
อื้ มครับ
นั่นละอายุเสียตัว
กลุ่มพี่กลุ่มน้องได้นั่นบ่ปู
คุ้มได้คุ้มได้มาหลักผู้ที่คุ้มพี่คุ้มน้อง ได้ ชุบในเบิ่งแล้วคุ้มว่าได้มาหาแม่งกาว่าได้
อืม เบิ่งเห็นตาแล้วมันบ่ปู
เบิ่งเอ็นตาจะถวายน้องแค่ว่าเป็นทา
โอ้โห
ว่าได้ดอก ไม่ผ่านสอบไม่ผ่านสอบไม่ผ่าน้
โอ
นางชอรอแท้ได้เมื่อหนึ่งสอบว่าผ่านจักคน
โอ้
ยิ้มพารวยผ่านมาปู
แห้งว่าผ่านค่ะ
โอ้ย
ว่าเป็นทางว่าเป็นทางเอออันของเสียจวนใครโยของเสียจวนของดาก็ว่าเป็นท่า ของฝนก็ว่าเป็นท่า ตุ้มพี่ตุ้มน้องว่าอะไรก็ว่าเสียจวนได้ดิ
อื
ครับ
ม
ของเสียจวนว่างหันเขาไปเลี้ยงกัน ไปเลี้ยงกันพ่อบอกว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ
ครับผม
บ้านนี่เสียจวนก็คือเฮ็ดคือเก่าว่าจัดว่า
อื
คือเฮ็ดคือเก่าแต่ว่าต้องเอาอายุมาก่อน
ม อืม
ต้องถามอายุฉันด้วย ท่านที่ได้โชคได้ลาภอายุมาก่อน
ไม่เจอเหตุการณ์
เจ้าหลักรับเป็นเจ้าค่ะแล้วลูกเนาะ
ครับผม
ยิ้มแล้วรวยของกล้องดาว
ตั้งว่ากันไว้
ครับผม
พารวยล้มนะคะ FC
เอาหายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้ว
สาธุสาธุปู
สาธุครับผมเนาะ
ค่ะจั่งใดก็ตามนั้นเด้อค่ะพี่น้องให้พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ มื้อนี้อาหารกลางวันเด้อค่ะพญานาคสามเศียรสามองค์ค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากขอบคุณ FC เด้อค่ะที่ติดตามช่องหอมหวนพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ